สีเขียวเลยลูก ที่เป็นที่เป็นหัวนี่ลูก ปากกาเลือกไปหนึ่งตัว อ่ะหยิบไปเลยอ่ะไปนั่งรออันนามาค่ะอันนาอันนามาเอาหนึ่งตัวค่ะลูก อ่าไปนั่งรอเลยค่ะพี่อุ่นมาค่ะพี่อุ่น ไปอุ่นมา อ่าหยิบไปหนึ่งตัว ไปนั่งเก้าอี้รอ อ่าหยิบไปลูกหยิบไปหนึ่งตัวไประบายสี นั่นแหละตัวไหนก็ได้เออไปนั่งเก้าอี้ ตัวไหนก็ได้ลูกเอาไประบายสีลูก ได้ อ่ะหยิบหนอนไปหนึ่งตัวลูกตัวนั้นได้ อ่า อ่าเด็กๆก็ นาทาตรงนั้นแหละลูก ทาที่มันไม่มีสีอะลูกที่มีสีมันเป็นหัวหนอน ตรงนั้นแหละลูกตัวมันทาตัวมันนะคะ ตัวมันระบายเลย ยังไม่ได้เลย อ่านั่นแหละถูกทาไปลูกนั่นแหละ ตัวละมั้งกล้าทำเก่งมากเลย พัดกล้า อย่างนี้ลูกเออนั่นแหละ ไปเลย นาระบายเลยลูก อ่ะพี่อุ่นได้เยอะหรือยัง พี่เพชรได้สองตัวเลยนะ สองตัวเลยนะคะ น้องปิงก็จะเสร็จแล้วโอ้ อยู่ไกลยังลูก